สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงนะคะ สำหรับชาวราศีธนูค่ะนะคะ ชาวราศีธนูในเดือนกรกฎาคมนี้เป็นเช่นไรนะคะ อาจารย์แพทเอา ราศีธนูขึ้นก่อนเป็นราศีแรกเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าปกติจะเอาราศีมังกรขึ้นก่อนนะคะ เดี๋ยวชาวธนูน้อยใจ เราจะมาดูว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณในเดือนกรกฎาคมนี้เป็นเช่นไรในทั้งสามสถานะ ไม่ว่าจะเป็นคนมีคู่คนคุยหรือจะเป็นคนโสดนะคะ เรามาเริ่มดูพลังงานของพวกคุณกันก่อน เริ่มจากสถานะของคนที่มีคู่นะคะ การดูแบบนี้เป็น general reading นะคะ อาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะคะ ก็ถือว่าดูเป็นแนวทางก็แล้วกันนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของคุณจริงๆเลยก็ขอให้ แอดไลน์มาตรง description นะคะ เข้ามาเพื่อนัดเวลาดูดวงกันได้นะคะ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ Channel ของอาจารย์แพทด้วยนะคะ เราจะได้จูนพลังงานกันติดนะคะ ใบแรกออกมาเป็น The Tower เลยค่ะ สำหรับชาวราศีธนู เกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือเปล่า ทำไมเกิดความรู้สึกที่มัน ไม่ค่อยจะ ดีสักเท่าไหร่ในช่วงเดือนนี้นะคะ เก้าดาบขึ้นมาค่ะนะคะ ความเครียดความกดดันจากสภาวะรอบข้างนะคะ สภาวะโดยรวมมีเรื่องราวของความรักอะไรที่มันอึดอัดใจ เรื่องราวของปัญหามือที่สามเข้ามาในความคิดนะคะ อืม The Lover นะคะ โชว์พลังงานมาในด้านของความรักที่ไม่ได้มีเพียงแค่ คุณกับคู่ของคุณเท่านั้นนะคะ มันเหมือนกับมีใครบางคนซ้อนแทรกเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ อืม นะคะ Ace of Swords คุณอยากจะตัดปัญหา อยากจะแบบ จัดการกับเรื่องราวที่มันคาราคาซังอยู่ณปัจจุบันนะคะ คุณมีความเครียดและไอ้สิ่งที่คุณพบปะเจอเจอเนี่ยมันเจอแบบกระทันหันแบบที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัว คุณก็เลยเกิดความรู้สึกที่มันปวดร้าวเหลือเกินในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ของชาวราศีธนูนั่นเอง เรามาดูซิ แล้วคู่ของคุณจะว่ายังไง ในเมื่อความรู้สึกของคุณเป็นเช่นนี้นะคะ ในเดือนกรกฎาคม เรามาดูซิว่า พลังงานเขาออกมาเป็นเช่นไร สามถ้วยค่ะ เจ็ดดาบค่ะ การทำอะไรที่มันปกปิดซ่อนเร้น Judgment เรื่องราวเก่าๆได้วนเวียนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง รวมไปถึงความสัมพันธ์เก่าๆในอดีตของใครคนนั้นของคุณ ได้ย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ หกไม้เท้าคือการหวนคืนกลับมาจริงๆด้วย มันเลยทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจ อยู่ในสภาวะของสิบดาบไพ่ออกมาชัดเจนมากนะคะ คุณมีปัญหาในเรื่องของความรักซ้ำซ้อน และมันเป็นความรักที่มาแบบไม่ได้คาดคิดมาจากคนที่ เป็นคนเก่าคนในอดีตของคนรักของคุณย้อนกลับเข้ามาสร้างความเครียดความกดดันให้กับคุณในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ ดูซิว่าคุณจะจัดการยังไงกับปัญหาที่เกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่มีเพียงแค่คุณและคนรักของคุณ ขอดูหน่อยนะคะ ว่าในเดือนกรกฎาคมนี้มันจะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางอย่างไร อืม เก้าดาบค่ะ คุณสองคนก็ค่อนข้างเครียดนะ ไม่ได้อยากให้มันเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ขึ้นมาในชีวิต เหมือนกับชีวิตครอบครัวกำลังจะไปได้ด้วยดี อืม แต่แล้วมันก็หยุดชะงักนะคะ หยุดชะงักเข้ากับ ความรู้สึกอะไรบางอย่างที่มัน เข้ามา ซ้อนแทรกณขณะนี้ อืม ความรู้สึกที่ยังลังเลสับสนยังตัดสินใจอะไรไม่ได้นะคะ ระหว่างคนใหม่และคนเก่า ระหว่างทางเลือกสองทาง ระหว่างคนสองคน เจ็ดเหรียญนะคะ เฝ้าดูความผูกพันนี้ไปทีละนิดทีละหน่อยนะคะ ดูการเติบโตของมัน ซึ่งเป็นการเติบโตที่เขาเรียกว่าไม่มีความสดชื่นสักเท่าไหร่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ อืม คุณและคนรักของคุณเนี่ยน่าจะไม่ค่อยมีความโรแมนติกสักเท่าไหร่นะคะ มันก็เลยทำให้มีช่องว่างในการที่ใครคนเก่าในอดีตที่เคยมีความรู้สึกที่ที่ใครคนนั้นของคุณเนี่ยมีความรู้สึก อินมากๆนะคะ โผล่กลับเข้ามาอีกครั้งในความสัมพันธ์ และมันต้อง เขาก็พยายามที่จะปกปิดซ่อนเร้น พยายามที่อยากจะแบบว่าเก็บเรื่องนี้ให้เป็นความลับที่สุด แต่บังเอิญคุณอาจจะไปร่วงรู้เข้า มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวด รู้สึกผิดหวังนะคะ และคน ของคุณเนี่ยก็พยายามที่จะแบบรักษาสมดุลนะคะ จริงๆความรักที่มีระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันก็เป็นความรักที่มีความหนักแน่นมั่นคง แต่การเจริญเติบโตมันไปในทิศทางที่ไม่ได้มีความสดชื่นงอกงามสักเท่าไหร่ คุณดูสิคะนะคะ เจ็ดเหรียญต้นไม้ เหรียญที่มันงอกขึ้นมากับต้นไม้ที่มีตายซากอย่างนี้นะคะ ไม่มีความ ชื่นบานไม่มีความสดชื่นรื่นเริง คุณน่าจะต้องใส่ปุ๋ยให้ความรักของคุณหน่อย พยายามปลอบประโลมใจกันด้วยคำพูดหวานๆ หรือเอ่อการเอาอกเอาใจใส่ให้กับคนรักของคุณให้มากขึ้นค่ะ เขาจะได้ มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีเหตุทำให้เขาเนี่ยตัดสินใจอะไรได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ เหมือนคนรักของคุณกำลังอยู่ในระหว่างการชั่งใจอยู่ กำลังจะตัดสินโดยใช้อารมณ์และความรู้สึกมากกว่าเหตุผล มากกว่าสายตาที่มองอยู่ เขากำลังใช้อารมณ์และความรู้สึกอยู่ เพราะฉะนั้นอยากจะให้คุณเนี่ยใส่ใจคนรักของคุณให้มากขึ้น มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพื่อที่จะทำให้ เรื่องราวความรักเนี่ยมันไม่ได้ toxic ไปมากกว่านี้ มาดูซิไพ่ Romance Angel จะมาให้คำแนะนำอะไรกับคุณคุณ ชาวราศีธนู ที่เป็นคนคบคนคุยนะคะ Retreat ค่ะ การล่าถอยออกมา เพื่อตั้งหลักนะคะ คุณอาจจะต้องล่าถอยออกมาและพยายามมองดูเขาอย่างเงียบๆนะคะ Is it safe for you to love? มันเป็นเรื่องที่ปลอดภัยสำหรับคุณในการที่จะ รัก ใครสักคนหนึ่ง คุณอาจจะต้องล่าถอยออกมาก่อน อย่าเพิ่งหาเรื่องปะทะ นะคะ New Love ก็คือรักใหม่ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นที่มันมีเข้ามานะคะ คุณต้องพยายาม ถ้าคุณเป็นครอบครัวกันอยู่แล้ว คุณยิ่งต้องพยายามอย่างมากนะคะ พยายามอย่างมาก เพราะว่า มันเป็นเรื่องที่เขาต้องตัดสินใจระหว่างความรักครั้งใหม่กับในคนเดิมและโซเมทก็คือคู่ที่เป็นคู่แท้ มันอยู่ในสภาวะแห่งการสับสน คู่แท้บางครั้งอาจจะนิ่งเฉย ไม่มี passion หรือไม่มีความตื่นเต้นสักเท่าไหร่ แต่เรื่องราวรักครั้งใหม่ที่เข้ามา มันอาจจะเข้ามาทำให้เขารู้สึกตื่นตาตื่นใจ และรู้สึกตื่นเต้นวาบหวามวาบไหวไปด้วยนะคะ มันก็เลยทำให้ใครคนนั้นของคุณเนี่ยอาจจะไขว้เขวได้ง่าย เพราะฉะนั้นคุณต้องมีหน้าที่ในการดึงสติคนรักของคุณให้กลับมาคิดถึงครอบครัวให้กลับมาคิดถึงความถูกต้องนะคะ ถ้าคุณยังรักกันอยู่ แต่ถ้าคุณหมดรักต่อกันแล้วก็ปลดปล่อย เป็นอิสระไปจากกัน แล้วคุณก็จะได้ไปเริ่มต้นใหม่ และใครคนนั้นของคุณก็จะได้ไม่ต้องมาทนอยู่กับสภาวะที่แบบว่าไม่รักกันแล้ว เพราะฉะนั้น ก็ล่าถอยถ้าเกิดรักนั้นรักนี้คุณคิดว่าคุณไปไม่ไหวแล้วก็ล่าถอยออกมานะคะ แต่ถ้าคิดว่ายังไปได้ยังไหวได้ ก็พยายามปรับปรุงนะคะ แล้วก็พยายามเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะจูนเข้าทำให้ความรักครั้งนี้ มันกลับมามีชีวิตชีวาได้อย่างเดิมนะคะ เป็นกำลังใจให้สำหรับชาวราศีธนูที่เป็นคน ที่มีคู่แล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ มาถึง part ของคนคบคนคุยนะคะ เรามาดูซิว่าพลังงานความรักของคุณเป็นเช่นไรนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ Emperor ขึ้นมาเป็นใบแรกนะคะ ตามมาด้วย Temperance ค่ะ King of Cups The World Three of Cups พลังงานโชว์ออกมาในแนวทางที่ดีนะคะ ในแนวทางที่ดีระหว่างคนคบคนคุยชาวราศีธนูนะคะ มองแล้วมันมีความหนักแน่นมีความชัดเจนขึ้น คุณจะมีพลังอำนาจมากขึ้นในการที่จะตัดสินใจนะคะ เรื่องราวของความรักและความสัมพันธ์ สถานการณ์คุณค่อนข้างที่จะเป็นต่อนะคะ มันจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะคะ มีความรักอะไรที่แบบว่า นั่งอยู่เฉยๆก็มีคนหยิบยื่นเข้ามาให้นะคะ มีความรู้สึกแห่งความเป็นครอบครัวนะคะ มีความรู้สึกที่มีเกณฑ์ในเรื่องของการพัฒนาและเติมเต็มให้กับความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ มีความสุขความสนุกสนานรื่นเริงรออยู่นะคะ ถ้าคุณเป็นคนไกลคุณก็มีเกณฑ์ที่จะมีโอกาสได้ พบปะเจอเจอคนรักของคุณ หรือมีความรู้สึกที่ใกล้ชิดกันมากขึ้นนะคะ มีความรู้สึกที่คุณสามารถที่จะจัดการกับความรักบริหารจัดการกับความสัมพันธ์ไปได้อย่างลงตัว อ่ะ เรามาดูซิว่าพลังงานของใครคนนั้นเป็นเช่นไรนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ ชาวราศีธนูนะ สามไม้เท้านะคะ Three of Wands Nine of Cups มีคนนำความรักหยิบยื่นมาให้กับคุณ การรอคอยนะคะ อืม Six of Swords นะคะ การหวนคืนกลับมา Four of Pentacles ความหนักแน่นมั่นคงนะคะ ในความรู้สึกเรื่องราวระหว่างคุณและเขานะคะ Five of Swords นะคะ โอเค พลังงานโชว์ออกมาว่านะคะ การที่คุณห่างกันหรือมีอะไรที่แบบว่าไม่ได้ใกล้ชิดกันในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่ใครคนนั้นเนี่ยนะคะ จะกลับมาเติมเต็มความรู้สึกให้กับคุณ เติมเต็มความหนักแน่นและมั่นคงให้กับคุณ หัวใจเขาก็ยังอยู่ที่คุณ รอที่จะมอบอะไรบางอย่างให้กับคุณนะคะ อาจจะมีในเรื่องของความมั่นคงหรือมั่งคั่งทางด้านการเงินที่ดีตามมานะคะ ซึ่งในการที่เขา นำความมั่งคั่งมั่นคงมาให้กับคุณเนี่ยอาจจะไม่ได้ให้ทั้งหมดนะคะแต่เป็นส่วนหนึ่งที่เขาหยิบยื่นให้คุณทำให้คุณมีความรู้สึกที่ดีได้ในเรื่องของความรักและความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นใครคนนั้นของคุณเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่น่าจะได้มาพบปะได้มาเจอเจอกับคุณนะคะหรือมีการสื่อสารที่ดียิ่งขึ้นนะคะทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าคุ้มค่ากับการรอคอยใครคนนั้นนะคะ มาดูซิว่าพลังงานของความสัมพันธ์ของคุณในอนาคตเดือนกรกฎาคมเป็นเช่นไรนะคะ หนึ่งดาบค่ะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆจะมีความชัดเจนในเรื่องของการแก้ไข Hierophant นะคะ อืมนะคะการมีสติหรือการทำอะไรอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ ความรู้สึกที่มันสตรองหนักแน่นมันจะ เกิดขึ้นนะคะ เก้าดาบนะคะ อืมทั้งคุณและเขานี่ก็มีความกังวลแล้วก็มีความคิดที่ค่อนข้างเยอะแยะมากมายในเดือนนี้นะคะ Chariot ขึ้นมา ความรู้สึกที่ อยากจะมาหากันนะคะ อืมสิบไม้เท้า โอเค นะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวของคนคบคนคุยในช่วง period นี้นะคะ มีเกณฑ์ค่ะ มีเกณฑ์ที่คุณจะอาจจะตัดสินใจในเรื่องของการขยับความสัมพันธ์นะคะ แต่การขยับความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ยนะคะ มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะรู้กัน เพราะคุณเป็นความสัมพันธ์ทางไกลก็ได้นะคะ แต่มันก็เลย เป็นแค่ได้แค่ความรู้สึกที่อยากจะเดินทางมาหากัน อยากที่จะแบบว่า ชัดเจนขึ้นในความสัมพันธ์ หรือมีเกณฑ์ในเรื่องของการตัดสินอะไรบางตัดสินใจอะไรบางอย่างที่มันถูกต้องนะคะ แต่สถานการณ์มันโชว์มาว่าคุณยังมีความห่างไกลต่อกันอยู่ คุณยังต้องแบกรับอารมณ์และความรู้สึกเหล่านั้นไปได้เรื่อยๆ แต่ในใจเนี่ยมันอยากจะคอนเน็ก มันอยากจะติดต่อกัน มันอยากจะมาหากัน แต่ด้วยปัจจัยแวดล้อมหรือสภาวะต่างๆที่มันเป็นตัวกีดกั้น มันเป็น มันเป็นอุปสรรคที่ทำให้คุณกับเขาไม่สามารถที่จะแบบว่ามาใกล้ชิดกันได้ อาจจะเป็นในเรื่องของระยะทางเข้ามามีส่วนด้วยก็ได้นะคะ ในเรื่องของความรักครั้งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมองว่านะในช่วงเดือนนี้มันก็น่าจะมีอะไรที่ขยับปรับเปลี่ยนความสัมพันธ์ระหว่างคนคบคนคุยที่ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็น่าจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะส่วนใครที่ชัดเจนกันมากมายอยู่แล้วนะคะก็อาจจะมีเกณฑ์ได้รู้จักกับผู้หลักผู้ใหญ่ของอีกฝ่ายหนึ่งมากขึ้นนะคะหรือถ้ามีโอกาสก็อาจจะมี plan ในเรื่องของการเดินทางมาหาซึ่ง plan ในการเดินทางมาหามันอาจจะติดอุปสรรคหลายๆเรื่องก็ได้นะคะ อุปสรรคจากการเดินทางอุปสรรคจากโรคระบาดซึ่งมันยังไม่สามารถที่จะ มาหากันได้อย่างสะดวกแต่ความรู้สึกในภายในใจมันจะสตรองมากยิ่งขึ้นมาดูซิว่าไพ่ Romance Angel จะมาให้คำตอบกับคุณว่ายังไงอีกนะคะ Forgiveness and learning นะคะให้อภัยแล้วก็เรียนรู้ในสิ่งที่ผ่านมาทั้งหมดนะคะ Passion นะคะคุณและเขาก็ยังมี passion ต่อกันอยู่นะคะถึงแม้จะอยู่ห่างกันนะคะ Pay attention to the red flag ให้ใส่ใจในเรื่องของสัญญาณเตือนอะไรบางอย่างนะคะ Getting to know each other นะคะแล้วก็พยายามเรียนรู้กันให้เยอะๆ ช่วงจังหวะที่คุณห่างกันมันก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่มันจะพิสูจน์ความรักทางไกลของพวกคุณทั้งสองคนได้ Release your ex นะคะแล้วก็พยายามที่จะละทิ้งหรือพยายามที่จะ ปลดเปลื้องเรื่องราวที่มันดราม่าเก่าๆ เรื่องราวของคนเก่าออกไปให้หมดนะคะเป็นเรื่องระหว่างคุณและเขาที่จะต้อง ใส่ใจในการพูดคุยและรู้จักกันให้มากขึ้นนะคะให้คุณเนี่ยนะคะใส่ใจกับสัญญาณเตือนที่มันออกมาในรูปแบบต่างๆนะคะในเรื่องของราวของการคุยกันทุกวันหรือเป็นลักษณะเหมือนพฤติกรรมอะไรที่เขาทำกับเราเป็นประจำแล้วมันเปลี่ยนไปหรือเปล่าให้คุณสังเกตให้ดีๆนั่นเองเพราะว่ารักระยะไกลเนี่ยบางทีระยะทางมันเป็นอุปสรรคค่ะมันจะทำให้ ความรักมันขึ้นขึ้นลงลงไม่ค่อยมั่นคงและไม่ค่อยแน่นอนสักเท่าไหร่นะคะมันไหวไปตามสภาพแวดล้อมแต่ถ้าเกิดว่าคุณได้มาอยู่ใกล้กันได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันเนี่ยมันก็จะมีความสตรองและหนักแน่นมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นไพ่ออกมาเตือนว่าให้คุณให้อภัยแล้วก็เรียนรู้จากความผิดพลาดและเรียนรู้จากอุปสรรคปัญหาเพื่อทำให้ความรักนั้นมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ โอเคจบแล้วค่ะสำหรับคนคบคนคุยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้จันแพทต้องไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ ค่ะเรามาถึง part ของ คนโสดกันบ้างแล้วนะคะ คนโสดในช่วงเดือน กรกฎาคมนี้ชาวราศีธนูพลังงานโชว์ออกมา ในแนวทางใดนะคะเรามาดูกันค่ะ เก้าไม้เท้าค่ะ Hangman นะคะ Three of Cups Seven of Wands และ Six of Cups เหมือนคุณกำลังเบื่อหน่ายกับอะไรบางอย่างนะคะอยู่กับความรู้สึกเดิมๆอึดอัดกับความรู้สึกที่มันยังไปมันวนเวียนอยู่นะคะวนเวียนอยู่คุณอาจจะเป็นลักษณะของการคิดคำนึงถึงใครคนหนึ่งที่อยู่ในอดีต เป็นความรู้สึกที่มันฝังแน่น นะคะ เป็นความรู้สึกที่มันฝังแน่น แม้สถานการณ์จะโชว์มาว่าคุณจะแวดล้อมไปด้วยผู้คนมากมายนะคะ มีเพื่อนฝูงรอบกายนะคะ มีในเรื่องราวแห่งความสุข ในเรื่องของการพบปะเพื่อนฝูงเยอะแยะ แต่มันก็ไม่ได้ทำให้ใจคุณเนี่ยหายเหงาเลยนะคะ คุณยิ่งกลับรู้สึกโดดเดี่ยวมากขึ้น อยู่ท่ามกลางผู้คนเยอะแยะ และคุณก็จะพยายามต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคตรงนี้นะคะ พยายามที่จะหลุดพ้นนะคะ พยายามที่เข้าสังคม แต่ดูเหมือนว่า คุณก็ยังคง เหนื่อยหน่ายกับการรอคอยใครบางคนที่อยู่ในความรู้สึก ซึ่ง คุณก็ยัง แขวนเขาไว้อย่างนั้น ไม่ยอมที่จะ ปล่อยวางนะคะ แล้วมีเกณฑ์ที่ รอคอยให้เรื่องราวดีๆ ความสุขความทรงจำในอดีตได้หวนกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นพลังงานที่โชว์ออกมาของชาวคนโสดนะคะ ราศีธนู คุณก็ยังคิดถึงความรักเดิมๆที่มันเพิ่งผ่านพ้นไป ที่ยังอยู่ในความคิดคำนึงของคุณอยู่ ใครคนนั้นที่ยังฝังแน่นอยู่ในใจ ก็ยังไม่สามารถที่จะดึงเขาออกไปได้ มาดูซิว่า มันเป็นพลังงานของอะไร ใครคนนั้นเป็นเช่นไร คนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่นะคะ ชาวคนโสด อืมอาจารย์แพทย์มองว่านะ ใครคนนั้นของคุณเนี่ยนะ เขาก็เก็บตัวอยู่ในโลกส่วนตัวของเขา เขาก็ยังคงหวนคิดถึงคุณอยู่นะคะ แม้สถานการณ์มันโชว์มาว่าเขารู้สึกอึดอัดและรู้สึกอดทนมากมาย เพราะมันเป็นปัญหาลุมเล้าเข้ามาหลากหลายด้านนะคะ แต่เมื่อเมื่อไหร่ที่เขาคิดถึงคุณเนี่ย เขาก็จะมีความสุข มีความสุขบน บนความรู้สึกที่ เหมือนว่ายังมีกันและกันอยู่ ซึ่งสถานการณ์มันโชว์มาว่า มันมีความห่างไกล หรือมันมีความนิ่งเงียบในความสัมพันธ์นี้มาเนิ่นนานแล้วนะคะ เขาได้แต่เก็บคุณซ่อนเอาไว้ในส่วนลึกของหัวใจเขา ไม่ใครก็ใครเป็นฝ่ายที่แบบนิ่งเฉย แต่ดูแล้วทัวเขาน่าจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการปิดกั้นมากกว่านะคะ มันก็เลยทำให้คุณอยู่ในสภาวะของก้าวไม้เท้า การรอคอยที่ไร้จุดหมาย ซึ่งไม่รู้ว่าใครคนนั้น จะ ได้กลับมาพบปะหรือได้เจอเจอกันอีกหรือไม่ในอนาคต คุณรอแบบนี้ ส่วนใครคนนั้นของคุณ ใจก็ยังคงคิดถึงคุณอยู่ แล้วก็อยากจะหวนกลับมา แต่ ไม่ทำไม่ take action กลับจมอยู่กับความรู้สึกปวดร้าวจมอยู่กับความรู้สึกที่มัน อึดอัดแบบหาทางออกไม่เจอเรามาดูซิสถานการณ์มันเป็นเช่นไรในเดือนกรกฎาคม ไปไปกลับกลับค่ะความรู้สึกที่มันมีทั้งคุณและเขานะคะ ราชาถือไม้เท้านะคะ เจด อืม ไพ่เจด มันนิ่งเงียบความสัมพันธ์นี้อาจจะจบไปแล้วก็ได้นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่จบไปแล้ว คอยนั่งมองดูความสัมพันธ์นี้อย่างเงียบๆเรียบง่าย ความรู้สึกภายในใจเป็นสี่เหรียญนะคะ และ Hierophant ค่ะ อืมเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันอาจจะจบไปแล้วนิ่งไปแล้วนะคะคุณก็หวนคิดอยู่ตลอดเวลาว่าอยากจะให้เขากลับมาเขาก็มีความคิดในใจว่าอยากจะกลับไปแต่เขาไม่ทำอะไรทั้งนั้น เขามีความรู้สึกว่า ให้มันอยู่นิ่งๆเงียบๆอย่างเงี้ย ใจเขาไม่ทุรนทุรายใจเขาไม่ทุกข์ร้อน แล้วดูแล้วในอนาคต มันก็จะพยายามที่จะรักษาระดับอารมณ์เนี่ยให้คงที่ตลอดไป บางคนบางเรื่องบางราวและบางคนอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการปลีกวิเวกเข้าสู่ในเรื่องของศาสนาเข้าสู่ในเรื่องของธรรมะนะคะ แบบ ตายจากความเป็นฆราวาสเอาไปสู่ในอีกโลกแห่งการเป็นธรรมะก็ได้เพราะว่าจิตใจเขาเริ่มที่จะแบบไม่ได้ ไม่ได้โฟกัสกับเรื่องของความรักสักเท่าไหร่อันนี้คือในบางรายนะคะแต่ถ้าเกิดว่า เป็นรายของคน คนที่อยู่ไกลโอกาสแห่งการได้พบปะเจอเจอกันมันยากสู้ที่จะอยู่แบบนิ่งๆเฉยๆแล้วก็นั่งมองดูความสัมพันธ์นั้นไปเรื่อยๆแบบไม่มีการพัฒนาหรือ take action ใดๆทั้งสิ้นนะคะแต่ถามว่าปล่อยไหมมันก็ไม่ได้เชิงปล่อยเสียทีเดียวเพราะมันไม่ได้สื่อสารให้คุณรู้อย่างชัดเจนว่าเขาได้ตัดคุณแล้วหรือยังว่าเขาปล่อยคุณแล้วหรือยังคุณก็เลยมีความรู้สึกที่มันยัง move on ไม่ได้นะคะคนโสดก็เลยอยู่ในภาวะของการคิดถึงใครบางคนในอดีตแล้วก็รอคอยการกลับมายังที่จะไม่เปิดโอกาสให้ใครเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณณขณะนี้นะคะ อ่ะมาดูซิไพ่ Romance Angel จะมาให้คำแนะนำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ของคนโสดชาวราศีธนูกันบ้างนะคะ True love. This is the romance of a lifetime. ความรักแท้บางครั้งมันก็แลกมาด้วยความเจ็บปวดนะ อืม past life relationship คุณและเขาอาจจะเป็นคู่ที่เคยมีความผูกพันกันมาในอดีต อันไกลโพ้นอาจจะเป็นอดีตในหลายชาติหลายภพมาก็ได้นะคะ มันเลยทำให้คุณมีความรู้สึกที่ตัดกันไม่ได้ บางครั้งคุณห่างกัน ก็ไม่ได้หมายความว่าใจคุณไม่ได้สื่อถึงกันนะ เพราะว่า heart to heart conversation มันก็คือใช้ใจในการสื่อสารในการสนทนากัน โดยไม่ต้องใช้ข้อความใดๆ คุณและเขาน่าจะมีสายใยอะไรบางๆที่มันเชื่อมต่อติดกัน แต่เขาเลือกที่จะอยู่แบบนิ่งเฉย เลือกที่จะอยู่สันโดษ เลือกที่จะไม่เข้าใกล้ความรักนะคะ บางครั้งนะคะ เรื่องของการเงินและเรื่องของอาชีพมันก็เป็นปัจจัยสำคัญในด้านความรักที่มันไม่สามารถที่จะทำให้มันลงตัวได้นะคะ เลยต้องปลีกวิเวกไปอยู่ในทางสงบของเขานั่นเองนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วความรักที่แท้จริงมันก็ไม่ได้สามารถที่จะจบลงด้วยความสุขเสมอไปนะคะ Healing Family Issue นะคะ ให้ครอบครัวเป็นฝ่ายเยียวยานะคะ ความรู้สึกที่มันดิ่งดาวให้ดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นใน period นี้เรื่องราวของคนโสดนะคะ คุณยัง move on ไปจากคนเก่าในใจคุณไม่ได้ และใครคนนั้นของคุณเขาก็ยังมีคุณอยู่ในใจ แต่เขาก็จะไม่ take action ใดๆ เพื่อที่จะทำให้ความรักนี้ฟื้นคืนชีพกลับมาเหมือนเดิม ได้แต่ปล่อยให้มันเป็นไปตามกระแสแห่งกาลเวลาเข้าไปสู่โหมดแห่งความสงบเงียบ แล้วก็นิ่งงันไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องกลับมาทบทวนตัวตัวเองแล้วล่ะว่าคุณจะยึดติดกับความสัมพันธ์ที่มันไม่เติบโตนี้ไปเพื่ออะไร ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์นี้ไม่เติบโตก็ขอให้คุณเนี่ยตัดใจนะคะ แม้จะเป็นความรักที่แท้จริง หรือแม้จะเป็นคู่ในอดีตชาติก็จริง แต่ถ้าเกิดว่าปัจจุบันมันไม่ใช่ ก็ขอให้อยู่กับปัจจุบัน อย่าคิดถึงอดีต อย่าคิดถึงสิ่งที่ผ่านมาแล้ว ให้อยู่กับปัจจุบันแล้วมองไปข้างหน้า ความสุขอยู่ที่ไหน วิ่งเข้าหาความสุข อย่าไปวิ่งเข้าหาความทุกข์ หรือจมเจ้าอยู่กับปัญหาเดิมนะคะ โอเค เป็นกำลังใจให้กับคนโสดชาวราศีธนูนะคะ ถ้าชอบการอ่านไพ่สไตล์นี้ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับอาจารย์แพทด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้อาจารย์แพทต้องขอลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ